ค่าตอบแทนใดๆทั้งนั้นนะทุกคนมาด้วย จิตสาธารณะค่ะอยากให้ท่านเนี่ยได้เห็นประโยชน์ ของ การ พูดนะเพราะว่า เราฝึกไปแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรเราจะได้ความนึกคิด เช่นไปงานอะไรเราไปงานเขาจะให้เราอวยพร หรือไม่ว่าไปงานในรูปแบบไหน ความคิดของเราเนี่ย มันจะ ประมวลได้ประมวลความคิดได้อย่างฉับพลัน ไม่ว่าจะไปงานไหนเขาจะบอกเราล่วงหน้าหรือไม่บอกล่วงหน้าตาม เพราะเรามาฝึกทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะจับลำดับขั้นตอนและความสำคัญได้ แล้วในโอกาสนั้นๆเราจะพูดแบบไหน เมื่อวันก่อนดิฉันไปอวยพร คนแต่งงานดิฉันไม่รู้ตัวว่าเขาจะให้ดิฉันไปอวยพร ก็ไปร่วมแต่งงานเขาแต่งครั้งที่สองทั้งคู่ นะฮะ แบบนี้มันต้องพูดเป็นสนุกสนานนะเพราะว่าคนแต่งเนี่ย คู่สมรสเนี่ยเขาก็เขินอายอยู่แล้วนะเอ๊ะฉันก็แต่งครั้งที่สองนะบรรยากาศวันนั้นเลยสนุกมาก ก็ได้รับคำชมว่าพูดดี อันนี้ก็จากการฝึกฝนนะคะถ้าดิฉันไม่ฝึกฝนดิฉันก็คงทำไม่ได้อย่างนั้นค่ะ วันนี้ก็จะมาประกาศผล